ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับของการเฉลิมฉลองการตั้งเมืองอุดรธานีปีที่130นะครับ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะและนี่ก็คือ
ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ
ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
พลุของเรายังไม่หมดนะครับ สื่อมวลชนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถรับชมได้นะฮะใครที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถบันทึกทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอได้เลยนะครับพลุยังไม่หมดนะครับ
เดี๋ยวเราให้ทุกท่านได้เชิญชมดูพลุไฟนะคะไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
สวยงามมากใครที่มีโทรศัพท์มือถือ พลาดด้วยนะคะ
เรามีพลุนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ
ค่ะ
อย่างจุใจแน่นอน
สวยงามมากนะคะ
วันนี้พลุเยอะมากนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าหลายร้อยพลุเลยค่ะมีหลากหลายโทนสีสันนะคะแล้วก็ สวยงามมากนะคะนี่เป็นความยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับนี่คือกิมมิคที่เปิดงานของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับกิจกรรมบนเวทีนะครับเรามีการแสดงอีกหลากหลายการแสดงครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ค่ะ
ได้รับชมนะครับพร้อมๆกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรนะครับรวมถึงท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีด้วยนะครับรวมไปถึงท่าน
ค่ะ
รองนายกด้วยนะครับแล้วก็ท่าน
วันนี้โอ้ต้องบอกว่า ผู้ใหญ่อยู่กับเราทุกท่านด้วยนะคะไปพร้อมๆกันกับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเต็มอิ่มค่ะในวันนี้นะคะบางคนก็โอ้โหจัดพิธีรำบวงสรวงแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะแล้วก็ช่วงเย็นก็เป็นการเฉลิมฉลองนะคะ130
ครับผม
ปีเต็ม อยากดูอีกเยอะค่ะ
ผมขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนะครับว่าพลุของเราเนี่ยนะครับช่วงนี้ยังอยู่ที่ช่วงกลางๆอยู่ช่วงไฮไลท์นะครับลูกใหญ่ที่สุดนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะจะชมแน่นอนนะฮะ
ได้ชมกันแน่นอนเตรียมกล้องมือถือกันไว้ได้เลยนะคะ
วันนี้ลมอาจจะแรงสักนิดหนึ่งนะครับพลุลูกใหญ่นะครับ
เดี๋ยวท่านยังคงยืนบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ท่านลงไปชมพลุนะคะจากบริเวณด้านล่างก่อนนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะผู้บริหารและภาคส่วนราชการนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดในงานขอเสียงปรบมือดังอีกหนึ่งรอบด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับท่านวันชัยคงศรีครับรวมถึงท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีทุกท่านนะครับรวมถึงท่านภริยาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับท่านรองนายกเหล่ากาชาดนั่นเองนะครับขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีครับท่านดร.ธนดรพุทธลักษณ์ครับและก็ท่านรองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีครับรวมถึงทีมผู้บริหารจากทางเทศบาลนครอุดรธานีนะครับรวมไปถึงนะครับขอบคุณนะครับไปยังทุกภาคส่วนนะครับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆครับที่มาร่วมในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้ก็เต็มอิ่มค่ะกับการเฉลิมฉลองไปพร้อมกันอย่างที่บอกไปนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเฉลิมฉลองกันที่บ้านนะคะเป็นแบบว่า
ครับ ฮะ
ทางออนไลน์ New Normal บ้างแต่ว่าปีนี้ต้องบอกว่าโอ้โหถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะทุกคนสามารถใช้ชีวิตกันได้อย่างปกติสุขนะคะแล้วก็มาร่วมกันเฉลิมฉลองนะคะอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่นพอสมควรในวันนี้นั่นเองค่ะ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับ
โอ้ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะพี่แต้มนะคะ
นี่คือการแสดงพลุของเรานะครับเป็นพลุเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับในการเฉลิมฉลองครบรอบ130
ค่ะ
ปีของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าหลังจากพูดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีการมอบใบประกาศนียบัตรเสร็จ
ครับ